ถ้าเราถูกประเมินภาษีแล้วเนี่ยครับแต่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยเราสามารถไปแย้งเขาได้ไหมครับ
ตอบตรงๆเลย ถ้าถูกประเมินแล้ว นั่นหมายถึงว่ามีการประเมินออกมาเป็นจำนวนเงินจำนวนภาษีแล้ว ถ้าตรงนี้ตอบได้เลยครับว่าไม่สามารถโต้แย้งได้แล้วนะครับ ขั้นตอนอาจารย์บอกอย่างนี้ครับ เริ่มต้นจากสรรพากรมีจดหมายให้เราไปพบ มีการแจ้งให้เราเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง สรรพากรก็จะมีการตรวจสอบ มีการพูดคุยนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะมีการโต้แย้ง หรือสามารถที่จะหาข้อมูลมาหักล้างกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับ เราไม่ไปพบเลย เรานิ่งเฉยเลย หรือแม้กระทั่งสรรพากรนะครับ ขอเอกสารเราก็ไม่มีเลย จนไปถึงขั้นตอนการประเมิน ถึงตรงนี้แหละครับ สรรพากรจะประเมินตามข้อมูลที่สรรพากรมีอยู่ แล้วก็ตามอำนาจที่สรรพากรเขาสามารถที่จะประเมินภาษีเราได้ ซึ่งไปถึงขั้นตอนนั้นแล้ว จะไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับ ดังนั้นถ้าวันนี้ได้รับจดหมายจากสรรพากรรีบติดต่อครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะมีคอร์สนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ที่เราจะได้พูดคุยกัน แล้วก็จะได้มีการเตรียมตัว หรือจะได้มีการเขาเรียกว่าเข้าพบอย่างไร ให้รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวเกินไปนะครับ ก็ลองติดตามทางเพจของอาจารย์ดูได้นะครับ เชื่อว่ามันไม่เลวร้ายอย่างที่คิดครับ